วันนี้ผมมีรถ นี่ซีดานรถเก๋งซีดานรถยอดขายอันดับหนึ่งที่รองมาจาก Camry เลยนะฮะในบริษัท thorauto นะครับเพราะว่าขายดีจริงๆนะครับเนื่องจากรถ City เนี่ยนะครับเป็นรถที่สมรรถนะดีนะครับนะ ผ่อนถูกด้วยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็เป็นรถไซส์ที่แบบว่าภายในเนี่ยใหญ่กว้างและนั่งกันได้เยอะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับอยู่กับผมใจเลสซิ่ง thorauto นะครับอยู่กับผมอยู่รถคัดเกตนี่เป็นไงมีสโลแกนนะครับแล้วก็ทีมงาน thorauto นะวันนี้เราอยู่ที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครสำนักงานใหญ่ thorauto ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมมีรถ นี่ซีดานรถเก๋งซีดานรถยอดขายอันดับหนึ่งที่รองมาจาก Camry เลยนะฮะในบริษัท thorauto นะครับเพราะว่าขายดีจริงๆนะครับเนื่องจากรถ City เนี่ยนะครับเป็นรถที่สมรรถนะดีนะครับนะ ผ่อนถูกด้วยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็เป็นรถไซส์ที่แบบว่าภายในเนี่ยใหญ่กว้างและนั่งกันได้เยอะนะครับสำหรับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันเลยนะครับเกิดมาขนาดนี้แล้วอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารถอะไรนะฮะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะสีเดิมโรงงานนะครับนะในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยได้แท้เดิมทั้งหมดนะไฟหน้าเป็น multi reflector ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าตัวโลโก้เนี่ยได้เป็นโครเมียมนะครับตัวรังผึ้งนะครับเป็นสีดำนะครับตัดด้วยตัวโครเมียมด้านล่างนะครับถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับในตัวของปี สองพันสิบแปด นะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า วี นะครับในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย two-tone นะครับดำปัดหน้าเงานะครับแม็กเดิมโรงงานนะนะครับแม็กขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าได้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องถึงก็ต้องเปลี่ยนนะ นะครับไฟเลี้ยวแก้มรถนะครับกระจกเนี่ยนะสังเกตที่ตัวกระจกเลยนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับรถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับกุญแจนะครับเป็น smart keyless เรียบร้อยนะครับกระจกข้างรถเนี่ยกระจกฝั่งเนี้ยก็ได้แท้เดิมนะ ทุกบานนะนะครับเปิดเข้ามาภายในนะครับนะมาดูที่ตัวเสา B นะครับนะเสา B ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะแผ่นเพจนะฮะยังอยู่ครบนะครับนะเสา A นะฝั่งนี้นะครับนี่ตัวน็อตไม่มีขยับเลยนะมาดูส่วนด้านในนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำคอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับถือว่าภายในเนี่ยสวยงามเลยนะครับดูด้านหลังนะฮะเนี่ยที่บอกนะครับว่าเป็นรถ ที่ภายในเนี่ยกว้างและนั่งกันได้เยอะนะครับสำหรับเป็นรถซีดานที่แบบว่า รุ่นไซส์เดียวกันเนี่ยนะถือว่าคันนี้ ใช้งานง่ายด้วยใช้งานดีด้วยนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะไฟท้ายด้านหลังนะเป็นไฟท้ายแบบว่าฮาโลเจน multi-reflector นี่เองนะครับนะตัวหนังสือ City ตัวโลโก้นะครับ iVTEC ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมนะฮะหลังให้สองจุดนะครับตรงนี้จะตัดเป็นตัวตะแกรงนะนะครับนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนนะครับดูด้านหลังนิดนึงนะครับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะกระจกหลังก็ได้แท้เดิมนะครับตัวฝาท้ายไม่มีถอดไม่มีแกะเลยไหม นะฮะนี่เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับนะรับประกันเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะรอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมเดิม นะครับนะในส่วนของตัวยางอะไหล่มีครบนะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับตัวรอยซีลยางนะครับเดิมโรงงานไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับนะเป็นรถที่ เราคัดสรรมาให้อย่างดีเลยนะคัดเกรดมาให้เลยนะเดี๋ยวไปดูห้อง ห้องโดยสารกันนะห้องโดยสารว่ากว้างขนาดไหนนะครับนะเป็นรถที่ ขายดีเลยในเต็นท์เรานะฮะลองมาจาก Toyota Camry เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นรถที่เห็นไหม กว้างมากนะครับกว้างมากนะสามารถถอยมาได้อีกนะคนคนขับเนี่ยนะฮะแล้วนั่งกันได้ถึงห้าถึงหกคนเลยสำหรับผู้ใหญ่และเด็กนะครับนะถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์รถรถครอบครัวและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ะ นะเดี๋ยวมาดู นะฝั่งคนขับบ้างนะครับนะตัวน็อตก็ได้แท้เดิมทั้งหมดนะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ดูนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า คันนี้ ไมล์เท่าไหร่นะครับคันนี้ไมล์หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปดกิโลเท่านั้นเองนะมีโหมด Econ โหมดประหยัดพลังน้ำประหยัดประหยัดพลังงานให้อีกนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับในส่วนของตัวตัวจอเนี่ยนะเป็นจอเดิมโรงงานนะครับสามารถบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะครับปุ่ม Engine Start เกียร์ออโต้นะที่วางแก้วน้ำนะครับถือว่าทำออกมาได้สวยเบรกมือนะครับและในส่วนของตัวโปรโมชั่น นะครับโปรโมชั่นเรา นะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าค่าตัวเนี่ยสามเก้าเก้านะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าลูกค้าอยากได้เป็นจอนะจอ Android นะครับจอทัชสกรีนเนี่ยเราเปลี่ยนให้ได้นะเราจัดให้ได้เลยนะครับแถมให้ได้เลยแต่ถ้าลูกค้านะฮะ เอาจอนี้นะฮะจอเดิมโรงงานเนี่ยนะผมลดให้เหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะตัวแถมจอให้เลยนะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเราไปดูห้องเครื่องกัน นะครับ นะสำหรับใครที่บอกว่าผมอยากได้จอทัชสกรีนนะครับ นะจัดได้เลยนะถ้าบอกว่าอยากได้จอทัชสกรีนนะครับก็ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะหรือว่า ถ้า ไม่เอาจอนะครับได้จอเดิมนะฮะก็ผมลดให้ หนึ่งหมื่น นะครับเหลือ สามแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าดูตัวฝากระโปรงนิดนึงนะฝากระโปรงเนี่ยมีตามอกนะครับเดิมโรงงานนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับตัวน็อตนะดูตัวโครงสร้างรอยซีลนะครับมาโครงด้านหน้านะตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยเห็นไหม นะตัวนงตัวน็อตนะฝั่งด้านซ้ายนะครับตัวน็อตมีรอย mark รอยแต้มสีนะครับนะเดิมทั้งหมดดูห้องเครื่อง นะมีรอย mark รอยแต้มสีห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะฮะเดิมโรงงานทั้งคันนะสำหรับคันนี้ไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมแน่นอนนะครับสำหรับใคร นะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับก่อนสงกรานต์นี้นะครับนะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลนะตอบโจทย์มากนะครับราคาตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเปลี่ยนจอให้นะราคานี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้นะถ้าลูกค้า ไม่ซีเรียสเรื่องจอนะครับผมลดให้เลย หนึ่งหมื่น บาทเหลือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถที่นะเหมาะนะฮะเหมาะมากจริงๆนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับนะประมาณนี้นะสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะผมใจเลสซิ่งทอโต้นะครับแล้วก็ทีมงานทอโต้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีรถเข้ามาใหม่ รถที่แบบว่าผ่อนถูกผ่อนสบายประหยัดน้ำมันนะเดี๋ยวผมจัดให้อีกนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ